หลังจากที่เคล้าแป้งตวงแป้งคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำปูนใสลงไปค่ะ ใส่น้ำปูนใสพอประมาณพอให้แป้งทั้งหมดเหนียวติดกันเข้ากันนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่มากเดี๋ยวแป้งมันจะแข็งเกินไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ค่อยๆเติมค่ะ อย่าเพิ่งเติมมากนะคะ ค่อยๆเติมค่ะ แล้วเราก็เคล้าแป้ง คลุกเคล้า นวดให้เข้ากันนะคะ เพราะว่าแป้งเราไม่ได้ร่อนค่ะ ส่วนผสมเราไม่ได้ร่อนก็คือต้องคลุกเคล้าให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เคล้าให้เข้ากันแล้วก็ดูว่าแป้งมันข้นมันเหลวเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่ใส่น้ำเยอะ เพราะว่าเรากลัวน้ำ น้ำแป้งมันเหลวเกินไป เราก็ต้องค่อยๆใส่นะคะ อ่า พอเราคลุกเคล้าให้เข้ากันดี แล้วก็ลองวัดดูว่าแป้งมันเหนียวหรือมันเหลวเกินไปนะคะ ถ้ามันข้นเกินไปเราก็เติมน้ำเพิ่มลงไปอีกค่ะ เนี่ยอันนี้ถือว่าเหนียวเกินไปนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ ค่อยๆเติมนะคะ อย่าไปเติมเยอะ เพราะว่าถ้ามันเหลวเกินไปมันจะแก้ยากนะคะ เราใช้เวลาในการผสมแป้งและนวดแป้ง ทำแป้งนี่ประมาณ สิบ นาทีค่ะ กว่าจะได้ทอดก็คือเราคลุกเคล้าแป้งได้ที่ เราก็ต้องรออีก สิบห้า นาทีอย่างน้อยนะคะ อุณหภูมิปกติเลยค่ะ ไม่ต้องใส่ตู้เย็น ก็พอ พอเราคลุกแป้งอะไรเรียบร้อย แล้วก็เปิดเตาไว้รอเลยค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ไฟกลาง อันนี้แป้งยังข้นอยู่นะคะ ดูความมันยังเหนียวหนืดอยู่เลยค่ะ ดูความหนืดนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ว่าเราต้องการให้แป้งหนืดแค่ไหน หรือว่าเหลวแค่ไหน แต่เพราะว่าถ้าหนืดเกินไป เอ่อ แป้งมันจะจับกล้วยและมันเยอะ ลูกค้าบางท่านก็ไม่ชอบ เราก็ต้องพอดีของเรานะคะ แต่ว่าถ้าเหลวเกินไปก็แป้งไม่เกาะ ไม่เกาะมัน ไม่เกาะกล้วย ค่ะ อันนี้ อันนี้ได้ที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ดูก็รู้แล้ว ประมาณนี้ค่ะ การผสมแป้ง จะไม่ ข้นเกินไป แล้วก็จะไม่เหลวเกินไป แป้งจะจับตัวกล้วยและมันพอดีค่ะ ไม่หนามาก ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฝากถึงเรื่องกล้วยน้ำว้าด้วยค่ะ อย่าเอากล้วยที่สุกงอมนะคะ เพราะเวลาเราทอดมันจะอมน้ำมันค่ะ แล้วก็จะงอไม่สวยไม่น่ารับประทานนะคะ ส่วนไฟเราจะใช้ไฟกลางค่ะ เราจะไม่เร่งไฟนะคะ ไฟกลางให้ร้อนแล้วก็ ลงกล้วยลงไป จับกล้วยลงไป กล้วยก็จะลอยตัวค่ะ ถ้าแป้งเราผสมได้ที่ ก็จะลอยตัว สีสันน่ารับประทาน กรอบนอกนุ่มในค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ